หวัดดีครับท่านอย่าเสียเชื่อไปเยอะ อ๋อก่อนท่านเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยม ร้อยพี่ฟังขอเชิญพระมงคลมิ่งเมืองที่พระราชเดินมาชุบเรียนเราชุมอง กูนี่อยู่กับมึงไว้กูนี่พามงคลมิ่งเมืองมึงคือร่างหลักของกู เฮ้ยสีโลเมเทพเทวานังพระหลักเมืองเทพเทวานังพระหลักเมืองกู ของดีที่อยู่ในตัวหนูนะจงปรากฏผลออกมานะบัดนี้เถิดกูเจ้าพ่อหลักเมืองราชบุรี เฮียเชื่อไม่เชื่อกลับมากลับมาแต่มีการตามมาเต็มข้อเต็มข้อมาแล้วอย่าเสียชีวิตอย่ามาอย่ามาอย่ามาอย่าเชื่อมาอย่ามา เย้เสียชีวิตอย่ามาอย่าเชื่อมาอย่าเสียมาเสียหัวชีมาอย่าตาลงมาตาเยเสียมาอย่ามากูเลยอย่ามากูเชื่อมาอย่ามา
นะโมตัสสะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
อะไรต่ออะไรให้ล่างหน่อยนะพนมมือ ขอโทษนะครับท่านเดียวเสียมาเสีย หนึ่งสองสามมองหน้ากู มองไว้ดูกัน เดี๋ยวสิแบบหนูมองหน้าตาเลยหรอ เห็นตานะหวัดดีจ้าหวัดดีหวัดดีเออยาเสียชมเรียมายามายามาเสียเชสาเนียจันไรวิวันชัยเยวจากไล่หนุ่มคนนี้ยาเสียชมเรียมายามายา น่ารัก เพียบพร้อมความน้อมรับทุกอย่างใจใช้ได้ใจโหดลุยหมดทุกอย่างอะไรดีอะไรดีก็ว่าดีอะไรไม่ดีกูไม่เอาด้วยน่ารักไม่ยอมลงให้ใครเลยแม้แต่คนเดียวนะถ้าคนนั้นเป็นคนที่ทำไม่ถูกต้องหนูอ่ะอยากเชื่อมาเลยอยากถามอะไรตาว่ามาเลย เสียว่า ดูองค์ในให้ดีกว่าเอาไหม
ถามไอ้นี่ก่อน
เสียมา
<coughs> ที่ผ่านมา เกิดจากความไม่เชื่อของตัวเราเอง หรือยังไงมันถึงทำให้ มีเรื่องมีราวเสียเงินเสียทองเมื่อปีที่แล้วรถชนเขาตาย แต่สุดท้าย ก็ยกมือบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายว่า อย่าให้เกิดเรื่องเกิดความ ก็ไม่ได้เสียเงินให้กับคู่กรณีสักบาทเดียว
อืม
แต่ก็มีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยที่ไปช่วยงานศพเขา
อืม
ไปให้กับสารวัตรเขาบ้าง
อืม
เพื่อเป็นสินน้ำใจที่เขาช่วยปิดคดีให้เรา
อืมเป็นเพราะดวงชะตาของมึง ที่ต้องเกิดอย่างนี้ดวงชะตาของมึงกับไอ้คนที่มึงชน มีเวรมีกรรมกันที่มึงต้องอะไรกับเขาแค่นั้นเองไม่มีอะไรมาก
ไม่มีอะไร
ไม่เกี่ยวอะไรเลยกับการที่มึงไม่เชื่อนี่ไม่เชื่อนั่นไม่เกี่ยวอะไรเลยมันเป็นดวงชะตาที่เขากำหนดมาว่ามึงกับไอ้คนที่มึงชนเนี่ย จะต้องมีการเสียชีวิตอะไรต่อกันในชาติปางก่อนมึงอะไรเคยอะไรไว้แค่นี้ไม่ต้องรู้แล้วก็เคลียร์กันจบแล้วไม่มีอะไรมากมายแค่นั้นจบก็แค่คิดดีทำดีไป อ่ะมีอะไรถามตาอีกไม่มีอะไรไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่มึงไม่ชอบไม่รับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกันเลยไม่เกี่ยวกัน แต่จะให้ชีวิตดีขึ้นได้ก็คือว่าจะเกี่ยวตรงนี้แล้วคือว่า มันถึงเวลาแล้วลูกที่หนูอ่ะ จะต้องรับพ่อเขาอืมรับพ่อเขาเป็นองค์หลักเดี๋ยวจะบอกให้ว่าองค์หลักคือใครอยากรู้ไหมอ่ะ
อยาก อยากรู้
พนมมือ พูดตามนะ ข้าพเจ้าชื่ออะไรพูดไป
ข้าพเจ้านายดิเรกมังคลวัน
โอ้ยนั่นขนาดเนี้ย ไม่ต้องพูดแล้วอ่ะโอ้ย แป๊บนึงพี่
อำนาจเจริญ
อืมอำนาจเจริญมีศาลหลักเมืองปะ
มีครับ พระมงคลมิ่งเมือง
พี่ฟังขอเชิญพระมงคลมิ่งเมืองที่อำนาจเจริญนะชุบปริยาเจ้ามอง กูนี่อยู่กับมึงไว้ กูนี่พามงคลมิ่งเมืองมึงคือร่างหลักของกู เฮ้ยสีโลเมเทพเทวานังพระหลักเมืองเทพเทวานังพระหลักเมืองกู คนหลักเมืองผมหัวพุทโธในใจลูก ของที่อยู่ในตัวปล่อยได้ปล่อยมันเลย รับ เป็นร่างกูไหมลูกพ่อ จบแค่นี้ หายโคตรแรงเลยอะ เดี๋ยวผมเหนื่อย นั่นแหละพี่ นั่นแหละที่อยู่กับพี่เนี่ย พระมงคลมิ่งเมือง อืม ชัวร์ เพราะฉะนั้นทุกปี ไปไหว้ท่านนะครับ คือองค์หลักของเราเรา ท่านเมืองที่อยู่กับหนุ่มคนนี้ผมพ่อและเมืองราชบุรีนะอย่าเสียชบริยาไม่มีใครใหญ่ใครเล็กกว่ากันผมขอเสริมบารมีให้ร่างท่านได้ไหมครับอย่าเสียอืมมาสิ ผมเชิญเจ้าพ่อหลักเมืองราชบุรีนะพี่ก่อนกลับ แวะไปศาลเจ้าพ่อหลักเมืองราชบุรีไว้ไปมายัง
ยังคิดจะไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ใช่ไหมไปไหว้ให้เรียบร้อยฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกหลานเจ้าพ่อหลักเมืองราชบุรีเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวพี่รู้เรื่องเลย
<laughs> คิดไว้แล้วเมื่อวาน <laughs>
นี่ผมจะเชิญผมจะเชิญเลยนะ ปู่ขุนหารขุนศรีชาญชัยนาคราชขอเชิญเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดราชบุรีลงมาประทับร่างงานพระคุณเดชเป็นวงเต็มพิกัดเดี๋ยวนี้เลย เฮ้ยซีชมายมายามาเฮียตุยามาสีสีโลเมเทพเทวานังพระหลักเมืองนะ ของดีที่อยู่ในตัวหนูนะจงปรากฏผลออกมาณบัดนี้เถิดกูเจ้าพ่อหลักเมืองราชบุรี เฮียเชื่อมาเชื่อกลับมากลับมาเต็มพิกัดตามมาเต็มข้อเต็มข้อมาแล้วเฮียเชื่อมายามายามายามายเชื่อมายามเฮียเชื่อมายามายาเชื่อมายาเสียมาเชื่อโอมาชิมายาตาโลมาตาเฮียเชื่อมายามากุเรียมากูเชื่อมายามาเชื่อ ไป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 พอพอพอจบ เดี๋ยวมาสิไป อืม อืมเชื่อมายาเสียมายาขอคารวะท่านเมืองเด้อ อ้าว ให้พรล่างกูด้วยเร็วเร็วหันมา อืมเชิญพ่อเมืองให้พรล่างปู่ขุนหารขุนศรีหน่อยเร็วเรามันสิงเสมอกันไม่เป็นไร ตาถอยออกนะให้พรไอ้ต่อมานะ ขอเชิญพ่อเมืองเด้อแตะเลย พี่ปล่อยตามสเต็ปพี่เลยเรียกท่านท่านเมืองปล่อยเลย โอ้ยอย่าสิมัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
ขอบคุณครับพ่อ จบ เอา พักก่อนพี่ใจเย็น ชิบหาย ของจริงฮัลโหลผมไม่ได้จับหัวหรอก
โอ้
ของแท้ แท้เลยแท้หนักเลย เปิดได้เลยนะ อยากเปิดเปิดเลยนะ เปิดได้เลยโธ่เรียกผมลงได้ไง
ไม่เอา ผมก็
เท่ดีอย่างเงี้ยเท่ดี เก่าดี
ผมก็ใช้ชีวิตปกตินี่แหละ
ครับ
แต่ ไอช่วงหนึ่งมันจะจะกลายเป็นคนติดเหล้าไปเลย
อ่า
เออติดเหล้าแล้วก็กินเหล้าแล้วก็
เดี๋ยวเขาจะให้เลิกเองนี่เลิกอะไรฮะ จะเลิกอะไรใช่ป่ะเลิกยังเดี๋ยวเขาให้เลิกเอง
ตอนนี้น่ะไม่ได้กินแบบไอ้นี่ จะกินข้าวก็กินกินแค่แก้วเดียว
อ่าอ่า
แล้วก็หยุด
อ่า
ไปงานสังสรรค์อะไรก็ช่างก็กินได้แค่แก้วเดียว แค่นั้น
จับมือพี่เหมือนผมเลยผมนี่กินเหล้าข้ามข้ามหามหามรุ่งหามค่ำทุกวันนี้เหรอผมเลิกกินเหล้าสูบบุหรี่ตลอดชีวิต
ที่ งานปีใหม่งานปีใหม่กินแก้วเดียว แล้วตอนเย็นเขาเรียกไปกินข้าวก็เอาเบียร์มาเปิดก็เทได้กินได้แก้วเดียวไอ้ที่เหลือเททิ้ง
มันเป็นมันเป็นไปเองนะเห็นไหม
มันไม่กินมันไม่มันไม่อยากกิน
มันเป็นไปเอง
ถ้าถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยหามลุ่ง เออกลางวัน
เขาเรียกว่านี่นะครับเขาเรียกว่าของดี
มัน
ของดีเนี่ยเขาจะให้ร่างเนี่ยปฏิบัติตัวดีแล้วก็รักษาร่างรักษาสุขภาพร่างนี่คือของดี ถ้ากินเหล้าเมาไม้วิ่งไปเล่นโยนเล่นยานั่นคือผีเข้าของไม่ดีของของดีเนี่ยเขาไม่ทำร้ายเขาสักเอาสิ่งดีให้เราพี่นะของดี
เราเราไปกินแล้วมันเมาทีนี้ เมาแล้วก็ไปพูดให้คนนู้นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ ไปทักไปพูดอะไรให้เขาไปพูดเออ
เป็นตามนั้นเลย เป็นตามที่พี่พูดเลยใช่ไหม
ครับ
ใช่ตายคือตายไม่สบายคือไม่สบายรถชนคือรถชนเดี๋ยวมึงต้องเลิกกันก็ต้องเลิก
เออ
เขาเรียกพระ
ผม ฝันเห็นบ่อยเนี่ย องค์พ่อสองสององค์
ใช่ไหมพ่อปู่ขุนหารขุนศรีให้ดูหน่อยเขาดูหน่อยเลย
ใช่ ใช่ผมฝันเห็นเรื่อย
นี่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 กูพูดรู้ให้ดูหน่อย
แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะ ใคร
อืม
วันนั้นผมฝันว่าเนี่ยเจอ
เออได้สวยได้สวยเออ
เจอ เจอนี่แหละ โจ เจอคนแบบโบราณนี่แหละ
เออเออ
พาผมเข้าไปในป่า
เออ
เขาจะใส่เสื้อสีแดง แดงเลือดนก เป็นเสื้อคลุม
คนนี้ ที่ฝันเห็นถ้าเป็นเสื้อแดงนะ อ่ะพูดไปเรื่อยพี่
เสื้อแดงเลือดนก
เออ
เหมือนเหมือนเหมือนผ้าคลุมเหมือนผ้าแต่ไม่ใช่ ไม่ใช่เสื้อเหมือนแบบนี้แต่แขนสั้นประมาณนี้
อืม
แต่จะไม่มีกระดุมข้างหน้าแต่จะเป็นเชือกมัด
อืม
เชือกมัด
องค์นี้พี่ นี่ นี่ พระนเรศวรมหาราช เนี่ยองค์นี้ที่พี่ที่พี่เจอเนี่ยแหละครับ เขาบอกเขาบอกมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่จับจองตัวพี่ แล้วอยู่กับพี่มาตลอดที่ที่ที่คอยปกปักรักษาไม่ได้ตลอดนะ แล้วพี่บูชาจะ มั่งมีสีสุขมากเลยคืออะไรรู้ป่ะมองหน้าผมนะหายใจเข้าพุทหายใจออกโท เชิญ เสด็จพ่อรอห้า บูชากู แล้วจะสูงส่ง ก้มหัวพุทโธในใจขออนุญาตนะพี่ชายนะเสียมาชิมายามาสีชิมายัง แคล้วคลาดปลอดภัยเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยใครรังแกมึงนั้นนึกถึงกู จบแค่เนี้ย เสด็จพ่อรอห้าครับบูชาเลยพี่มีอะไรเกี่ยวข้องกับท่านไหมเนี่ย อืมนั่นแหละบูชานั่นแหละผมจะแค่นั้นเองแต่พอพูดไปก็รู้สึกได้นะอืมว่าเนี่ยอืม บูชา หารูปท่านมาเหมือนกันเนี่ยผมก็มีรูปของท่านแค่นี้แล้วก็บูชาวันทุก
ที่ที่อยู่บ้าน เราหา ที่อยู่เรือน
อยู่บ้านโน้นผม เชิญรูปท่านไปไว้ ที่บ้านที่บ้านจังหวัดอำนาจเจริญนะ
หาหนึ่งวัดรูปนั้นก็ไว้ที่นะรูปนั้นถ้าเอามาได้ก็เอามามาไว้ที่ บ้านโป่งเพราะว่าเรานอนกินนอนอยู่นี่
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาใหม่ก็ได้
นั่นแหละ
เดี๋ยวจะไปหารูปหล่อก็ได้
อ่าหารูปหนึ่งรูปก่อนนะรูป อะไรพระมงคลอะไรของของพี่อะ
ครับ
ใส่กรอบอย่างนี้แล้วของของพี่ผู้หญิง เด็จพ่อเราห้าใส่กรอบให้เรียบร้อยแล้วก็บูชาทุกวันพฤหัส
ครับ
ขึ้นหิ้งเรียบร้อยคนคนละหิ้งนะอย่าไปยุ่งกับหิ้งพระอย่าไปยุ่งหิ้งพระเขาเป็นองค์หลักของเราหิ้งใครหิ้งมันก่อนนอนสวดมนต์แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรสัพเพสตาเหมือนกันพี่ก็สัพเพสตาแล้วจบด้วยบทสวด พระมงคลของพี่จบด้วยมาสวดเสด็จพ่อเราห้าแค่นั้นอย่าลืมสวดมนต์ให้เจ้ากรรมนายเวรให้เจ้ากรรมนายเวรแล้วก็
สวด สวดทุกวัน
ใช่แล้วก็ใช้ชีวิตทำไปทำอะไรก็ได้อย่าให้คนอื่นเดือดร้อนอย่าให้ตัวเองเดือดร้อนแล้วชีวิตจะดีขึ้นตามลำดับการงานการเงินอะไรจะอะไรก็คุยกับท่านบอกท่าน ได้ก็ให้ดอกกุหลาบท่านอะไรก็ง่ายบ้านไว้ว่ากันไปที่บ้านมีศาลพระภูมิก็ไหว้เจ้าที่เจ้าทางให้ถูกต้องอะไรต่ออะไรทำตามนี้ชีวิตจะดีขึ้นตามลำดับและดีขึ้นเหลือเกินเลยพี่อ่ะมีอะไรถามผมอีก
แล้วทำไมความรู้สึกเวลามันดีใจทำไมมันร้องไห้ชอบร้องไห้
เป็นอย่างนี้แหละครับผมก็ร้องไห้ อะไรสัตว์เลยยังอยู่ในการแม่งคนปลดหนี้นะโอ้โหผมเนี่ย
เวลาพูดแล้วมันจะร้องไห้อะ
ข้าง เมื่อกี้นี้ก็จะร้องไห้นะเพราะสัมผัสได้ว่าปู่ผมเนี่ยรักพี่ทุกวัน
ใช่
องค์ข้างในเรามีของดีข้างในข้างข้างในเขาปราบปลื้มเขาก็แน่แค่นี้เองคนมีองค์อ่อนไหว
ถ้าแบบมีความรู้สึกอันเนี้ยมันจะร้องไห้แต่เวลาโกรธมาจะไม่มีน้ำตาเลยนะ
ใช่ไม่มีน้ำตาเลยแล้วก็โกรธก็คือโกรธแม่งขึ้นแบบอืมใช่
จะไม่มีคำว่าร้องไห้เลย
ใช่ใช่ แค่นี้เอง